สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูคลิปผม คลิปนี้ผมนำ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับพิมพ์กรรมการ มาให้ท่านรับชม ถ้าท่านใดดูแท้ดูถูกใจติดต่อมาได้ที่ ID Line 0996548794 ผมเปิดในราคา 300,000 บาทนะครับ ด้านหน้าจะมีเนื้อแร่นะครับแร่ออกสีน้ำตาล เหลืองๆน้ำตาลเทาๆครับ ด้านหน้ามีปะปลายนะครับแต่ไม่เยอะ ศีรษะก็จะโหนก นะครับโหนก ด้านบน มีคล้ายเนื้อเกินนะครับมีแร่อยู่ มีเม็ดแร่นะครับ ด้านบนตรงปลายนิ้วนะครับ มีแร่ฝัง ที่ตา เม็ดตาจะไม่เหมือนกันนะครับองค์นี้นะครับ อันนี้จะยาวนะครับแต่องค์นี้ ด้านฝาเนี่ยจะยาวด้านซ้ายนี่จะออกแบบแต่ไม่กลมนะครับออก เป็นแบบมัน เหมือนกับ เป็น ลักษณะเนี้ยจะเป็นสามเหลี่ยมก็ไม่ใช่นะ ก็เป็นลักษณะเนี้ยแต่ไม่กลม แต่ ในตาฝาเนี่ยยาวนะ เสร็จแล้วที่ไหปลาร้าตรงช่วง เราช่วงตรงรักแร้ มาถึงไหปลาร้าเนี่ย มันจะมีเนื้อเกินนะหนึ่งก้อน เนื้อเกินอย่างเงี้ย ตรงนี้นะครับ แล้วที่ ด้านแขนซ้ายจะเป็นริ้วๆของจีวรนะครับ ข้อมือก็จะเว้า ลักษณะมันก็ เล็ก เว้าคอดลงไปนะครับ ข้อมือจะดูเล็กแล้วก็คอด มีมวลสารนะครับ ด้านหน้ามีปะปลายนะครับ บัวก็จะไม่ค่อย ดูแล้วจะไม่ลึกเท่าไหร่นะครับ ดูจะตื้น แต่ก็ยังดู ลึกเล็กน้อย ด้านซ้ายของพระ ขอบจะไม่โค้งนะครับด้านเนี้ย จะเรียบนะครับแล้วก็มีเนื้อปิ้น ด้านซ้ายนะครับ ด้านฝานี่จะดูแบบ เหมือนกับจะดู โค้งเล็กน้อย จะโค้งเล็กน้อยนะครับ ใต้ฐานนะครับ รูที่เสียบไม้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับรูจะเป็นลักษณะนี้ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีเม็ดแร่นะครับมี สี เทาสีน้ำตาลอ่อน แล้วก็สีดำนะครับ มีสีดำด้วยนะครับ เราจะมีไข่ เทาๆ ฝังอยู่ ด้านหลังเม็ดเนี่ยจะดูเยอะกว่าด้านหน้า ท่านใดดูแท้ ดูถูกใจสนใจ ผมเปิดในราคา 300,000 บาท ติดต่อมาได้ที่ ID Line 0996548794 นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปของผม และช่วยกดติดตาม กดถูกใจ ขอให้ท่านพบแต่ความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปนะครับ สวัสดีครับ